ครับ วันนี้มื้อนี้ก็สิให้มาเบิ่งครับอ่าไก่ป่าน้ำหนึ่งไข่อยู่หลังบ้านครับ ไข่แล้วก็กกไข่อยู่หลังบ้าน ไข่แล้วก็ฟักไข่อยู่หลังบ้านครับ อืมจักสิแตกเมื่อใดก็หลายวันแล้วครับ อ่าจะแตกก็ ไม่รู้วันไหนครับ ก็ก็อยู่ด้านบริเวณบ้านนะครับ เลี้ยงไก่ป่า ไว้ บริเวณบ้านไก่ป่าน้ำหนึ่ง เอฟ หนึ่ง ครับพ่อเป็นไก่ป่าร้อย จากป่านู้นทาง อุทยานนา ยูงน้ำโสมครับเป็นป่าอนุรักษ์ เขตป่าอนุรักษ์นายูงน้ำโสม อุดรธานีครับป่านู้นเป็นป่าใหญ่ครับเป็นป่า รอยต่อระหว่าง อำเภอ บ้านผืออำเภอน้ำโสมอำเภอนายูง ครับรอยต่อไปทางนู้นไปทาง เชียงคานแล้วก็ทางอะไรทางทางทางเมืองเลยครับทางเมืองเลยครับ ไม่รู้จะทางทาง เชียงคานน่าไปทางเชียงคานทางนู้นแล้วครับ ทางเมืองเลยครับ แล้วทาง หนองคายก็ทาง สังคมทางนู้นครับ กินรอยต่อสามจังหวัดครับใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็คิดดูเองครับกินรอยต่อเขตสามจังหวัด ทางภาคเหนือของไทย ทางภาคอีสานด้านเหนือของไทยครับ ก็ก็ให้ดูผมก็ไปได้ไก่ป่า พันธุ์จากนู้นแหละครับได้มาจากป่าธรรมชาติเลยครับเอาไก่ต่อตัวเมียแหละไปต่อครับมันก็ได้พันธุ์มาครับ กว่าจะได้มาไม่ใช่ว่าปีแรกจะได้เลยนะต้องใช้เวลา ผสมพันธุ์เพาะพันธุ์ถึงสามปีครับ เนี่ยบินมาแล้วเมื่อกี้บินมาจากไหนก็ไม่รู้บินมาครับบินมานู่นนะเห็น อันนี้คือบินมา เสียงแปลกๆน่าจะแตกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันครับเสียงแปลกๆน่าจะแตกแล้วครับ อ้าวนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ลองครับให้ดูระยะใกล้ๆนะครับ กอตะไคร้ครับฝั่งนู้นก็เป็นกอขาด้านองค์องค์เก็บน้ำ ฝั่งนี้ก็เป็นท่อท่อนี้ผมไว้ไว้อนุบาลสำหรับลูกไก่ป่าโดยเฉพาะครับไว้อนุบาลลูกไก่ป่าโดยเฉพาะ ท่อที่ผมเก็บไว้ครับหนึ่งท่อ ท่อนั้นก็เป็นไข่ไข่ ไข่ไข่ไข่ไก่ต่อกำลังกำลังไข่อยู่ไม่รู้ฝักไม่รู้อ่ามาหมูบหรือว่ามากกไข่หรือยัง ฝั่งนู้นก็มีลูกอนุบาลอยู่ที่ท่อแล้วก็ที่กรงอีกสองสองกรงฝั่งนู้นมีมีมีอนุบาลอยู่ ฝั่งนี้ว่างอยู่ครับฝั่งนี้ว่างว่างอยู่ครับ ว่างอยู่ ฝั่งนี้เป็นโอ่งครับฝั่งนี้ก็นั่นเลยครับ ต้นกอตะไคร้ครับฝั่งนู้นก็ เป็นไก่ป่า ตัวผู้น้ำหนึ่งครับ ฝั่งนี้ให้ดู กอตะไคร้ อยู่หลังบ้านฝั่งพุ่มที่กอตะไคร้ให้ดูครับนี่ครับอยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ยฝั่งกอตะไคร้ลงไปอยู่ตรงเนี้ย ทางขึ้นทางลง ให้ดู ไม่รู้แตกหรือยังผมให้ดูครับ มาดูครับไม่รู้จะแตกหรือยังไม่รู้จะเห็นหรือยังน่าจะเห็นครับ แม่นี้น่าจะเห็นครับ ให้ดูนี่ครับอยู่นี่เนี่ยครับสังเกตดีๆไม่สังเกตดีๆจะว่าไม่เห็นนะครับให้ดูให้ดูประมาณนี้ครับ ต้องสังเกตดีๆเขาสังเกตดีๆว่า ต้องต้องให้เห็นนี่ครับนี่ครับทางขึ้นทางลงอยู่อยู่อย่างนี้ครับ นี่คือการเลี้ยงไก่ป่าของผมเลี้ยงแบบไม่มีเล้าเลี้ยงแบบไม่มีไม่มีที่ที่ขังที่อะไรเลี้ยงแบบธรรมชาติหา ให้อยู่ ธรรมชาติแบบผสมพันธุ์ธรรมชาติครับ นี่ครับ แบบ ครับมีไก่นะไม่ใช่ว่าไม่มีให้ดูครับมันจะวิ่งออกมาไหมเท่านั้นแหละนี่ครับนี่ครับตัวไก่ครับ นี่ครับนี่ครับตัวตัวนี้คือโอ้จิกเราเสียแล้ว นี่ครับนี่ครับให้ดูครับ นี่ครับ ให้ดูนี่ครับหน้าตา นี่ครับ นี่ครับฟักไข่กกไข่อยู่นี่แหละครับ นี่คือหน้าตามันครับมันก็กกไข่อยู่นี่นะครับ นี่ครับกกไข่อยู่นี่ครับ ก็มองว่าจะแตกเมื่อไหร่นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ขนก็ออกสี ลายๆหน่อยครับว่าแม่มันเป็นไก่ต่อครับแม่มันเป็นไก่ต่อครับ พ่อมันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับเป็นไม่ใช่พ่อเป็นไก่ป่าร้อยครับไก่ป่าเลือดร้อย ไก่ป่าเลือดร้อยนี้ ความหมายของคือคือ ไก่ป่าเลือดร้อยไก่ป่าที่อยู่ในป่ามาทับไก่ ต่อที่ผมเอาไป ล่อไก่ป่า เลือดร้อย ก็ได้นี่แหละนี่ลูกมัน ตัวนี้ แม่มันเป็นไก่ต่อ ครับ สายนับดอกครับ แล้วก็ พ่อมันก็เป็นไก่ตาไก่ป่าเลือดร้อย จากป่าอนุรักษ์นายูงน้ำโสม ทางนู้นเลยครับทาง บ้านทุ่งสีทองหมู่เก้าทางนาชมพู นาชมพู ขึ้นกับ นายูงอุดรธานี ทางนู้นแหละทางที่ว่าไม่เขตนาชมพูตชดนาชมพูที่เขาว่านั่นแหละนาชมพูครับ ขึ้นทางนู้นเป็นเขตเขตป่าเขตอนุรักษ์ครับ ที่นายูงน้ำสมนะครับทางนู้นครับ กว่าจะได้มาไม่ได้ว่าจะได้ง่ายๆครับลอง ลองผิดลองถูก ครับ นี่ครับให้ดูครับ นี่ครับให้ดูครับ ให้ดูครับแบบนี้ครับ มา กกไข่อยู่เนี่ยนี่คือลักษณะ ไก่ป่า น้ำหนึ่งครับ ไก่ป่าน้ำหนึ่งหรือว่าไก่ป่า เอฟ วัน ไก่ป่าน้ำหนึ่งแหละครับนี่ให้ให้ดูครับผม ลักษณะเป็นอย่างสี่ครับ กกไข่อยู่ครับกกไข่อยู่ครับ นี่ครับลักษณะการกกไข่ของเขา ก็อยู่นี่แหละครับนี่ครับ ให้ดูประมาณนี้แหละครับ ก็ผมว่าจะแตกไหมมีมีลูกมีไข่ออกมาบ่ ครับ นี่ครับ ก็ผมว่าสิไข่จากหน่วยเพราะว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเห็นไข่มันตกลงมามันหาหน่วยสี่หน่วยครับไหลลงมา ไข่มันไหลลงมาจากนี่แหละครับนี่ไหลลงมาจากนี่ครับผมก็เลย เอานี่ครับมากั้นไว้เพื่อกันว่าลูกมันเพื่อว่าอนาคตลูกมันจะลงล่วงลงมา ก็ ก็ทำว่าก็มาอำพรางตัวได้ดีครับผมก็ปิดปิดปิดไว้คือเขาผมบ่ให้มีหยังย่านหมามาครับ ปิดพรางปิดว่าปิดบังไว้คือเขาครับ ปิดไว้ปิดไว้คือเก่าครับปิดไว้คือเก่า ย่านหมามา เละมา ก็หาหยังมาทับไว้ครับ หาหยังมาทับไว้ ย่าน ย่านมี มีลูกกงลูกไก่เพื่อลูกไก่มันออกไงออกมาหกสี่ <coughs> นี่ครับ ประมาณนี้นี่ครับนี่ก็อยู่นี่แหละครับนี่ครับ ต้องหาหยังมาปิดไว้สัก น้อยๆครับกันแดดกันหยังครับ อยู่นี่ครับ นี่คือ อ่าไก่ ไก่ป่าน้ำหนึ่งมากกไข่อยู่นี่ครับนี่ครับ อาการอยู่นี่ก็ครับนี่หลังบ้านครับ หลังบ้านอยู่นี่ครับนี่ครับในองค์ ขอบคุณหลายๆครับผมจึงได้กดไลค์กด ซับสไครบ์ให้แหน่เด้อกดไลค์กด ให้กำลังใจกดไลค์ให้แน่ครับผมครับ ขอบคุณหลายๆครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมอยู่ ในช่องของอาจารย์เด่นจินพละครับ